แม้มีป่าปิดรอบทุกขอบทิศ แต่น้ำจิตไมตรีเรามีให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรทฤษฎีใหม่สำหรับฉัน หรือว่าเกษตรทฤษฎีฉันเดิมนะฮะ หลังจากคลิปที่แล้วที่ผมถ่ายในเรื่องของต้นทุเรียนโทรมเนาะนะครับต้นทุเรียนโทรมที่ว่าพื้นที่ผม น้ำมันเยอะ ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ให้คำแนะนำนะฮะ ให้คำแนะนำที่ดีมากนะเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ทำสวนทุเรียนมานานละ ความรู้เก่าๆก็ห่างหายไปหมดนะฮะ วันนี้ก็จะเข้ามาเนื่องจากเราเอาดินขึ้นไปถมบนโคกแบบนี้ครับ ผมก็จะเข้ามาฉีดอีเน่า นะเพื่อปรับสภาพ พี เอช ของตามโคนต้นนะให้ พี เอช เขาอยู่ประมาณหกแล้วก็เครื่องมือวัด พี เอช ของผมก็คือ ตัวเก่ามันเสีย อันนี้สั่งซื้อทางออนไลน์แล้วรอมาส่งแล้วเดี๋ยวมาไล่วัดค่า พี เอช ดูนะครับ นี่เคยเรียนแจ้งไปครับเผอิญพื้นที่ตรงนี้มันเป็นทุ่งนาเก่า สมัยก่อนเจ้าของเดิมก็ทำนานะฮะพอทำนาเสร็จปั๊บผมมาพลิก มาซื้อทำสวนนะจริงๆที่มาซื้อแปลงนี้ก็คือเราเห็นวิวภูเขา เนื่องจากบ้านผมอยู่จันทบุรีเนาะมันเป็นวิวภูเขาแต่ว่าไปหาซื้อแถวจันทบุรีเนี่ยมันไกล มันค่อนข้างไกลสามร้อยฟโลนะรวมสี่ร้อยโลไปกลับวันเดียวไม่ไหวนะครับมันต้องไปค้างเลยไม่มีเวลา ก็เลยมา เจอที่ตรงนี้โดย เหตุบังเอิญนะ ก็ตัดสินใจซื้อเลย พอซื้อเสร็จปั๊บตอนแรกว่าจะทำ ที่พักตากอากาศประมาณนี้นะฮะ ไว้พักผ่อนวันหยุดจากทำงานประจำเครียดๆเนาะ ก็จะมาพักผ่อนนะฮะ ก็ในเมื่อเราซื้อที่แล้วก็เลยตัดสินใจปลูกสวนทุเรียนไปด้วยนะครับ มาทีนี้ย้อนเข้ามาในเรื่องของการปลูกทุเรียนถ้าการทำสวนทุเรียนที่เป็นพื้นที่นาเก่า มันต้องให้การดูแลค่อนข้างจะเยอะ ต้องเขาเรียกว่าเป็นสองเท่าเนาะเป็นสองเท่าของสวนธรรมดาแล้วยิ่งเราไม่มีเวลาด้วยฮะ แต่ก่อนเราหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับหยุดวันอาทิตย์วันเดียวแล้วก็อาทิตย์ไหนที่มีภารกิจที่บ้านสมุทรปราการเพราะว่าเราทำผมทำบ่อปลาด้วยไงทำบ่อปลาแล้วก็เลี้ยงกุ้งผสมกับปลานะครับ ทำให้ทุเรียนเนี่ยมันโดนทิ้ง แต่ก็เคยเรียนแจ้งไปอะครับว่า รอเวลาเกษียณนะครับเรารอเวลาเกษียณอยู่แล้ว เพราะนั้นเราก็เลยไม่ค่อยได้ซีเรียสเท่าไหร่ แล้วก็พอถ่ายคลิปลงเนี่ยเหตุจุดประสงค์หลักที่ผมถ่ายคลิปลงไปในช่อง YouTube ก็คือ ต้องการจะเก็บ ความคืบหน้าว่าเราทำอะไรไปบ้างนะไว้ในเซิร์ฟเวอร์ของ YouTube เราได้ไม่ต้องเปลืองเนื้อที่ในการจัดเก็บเนาะ แต่ก็เป็นข้อดีนะที่ผมได้รับจากการ ไม่ไม่ไม่ได้คาดหวังว่าถ่ายคลิปลงไปแล้วจะมีคนสนใจ พอมีคนสนใจเสร็จปั๊บแล้วท่านที่ปลูกประสบปัญหาคล้ายๆกันประสบปัญหาเหมือนกันท่านก็เข้ามาแนะนำแนะนำดีดีมาก แล้วก็มีสวนพี่อยู่ท่านหนึ่งนะก็เข้ามาดูใน YouTube ผมเหมือนกันแหละ ก็เป็นเพื่อนกับพี่เขาทางเฟซเนาะ พี่เขาก็ทำสวนทุเรียนอยู่ตรงนิคมอ่าแถวแถวสามศูนย์สี่ เขาทำสวนทุเรียนเนี่ยเขาจะปลูก เขาเรียกว่าปลูกทองหลางน้ำ พวกทองหลางเนี่ยนะครับจริงๆต้นทองหลางเนี่ย สมัยก่อนตอนผมทำสวนที่จันทบุรีเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะ ผมจะตัดพวกกิ่ง พวกใบมันนะ เอาวางตามโคน นะฮะแต่โดยทฤษฎีอ่ะเราไม่รู้ว่า ต้นทองหลางมันมีสารอะไรบ้างมันมี ทำให้เกิดอะไรบ้างแต่ที่แน่คือรู้ว่าถ้ามีต้นทองหลางในสวนก็คือมันจะช่วยให้แมลงอ่ะไปเกาะกิน ใบทองหลางนะครับ แล้วก็เอามาตัดมาถมใส่ตามโคนทุเรียนเนี่ยมันก็จะช่วยให้ทุเรียนเรารัดดี ก็จะรู้แค่นั้นนะครับแต่ในเชิงที่ดีลึกเราจะไม่รู้ ก็พี่ๆทุกท่านก็จะเข้ามาช่วยอธิบายว่าอ๋อมันมีไอ้ตัวนี้ตัวนี้นะมันมาช่วยเรานะครับ ที่ผมพลาดไปเลยที่ที่ใบเหลืองๆหลักๆเลยก็คือเนี่ยครับเราโดนมดคันไฟเข้าโจมตีเล่นงานเนาะอย่างที่บอกเรียนแจ้งไปว่าพื้นที่มัน เป็นพื้นที่ทุ่งนา นะครับเพราะนั้น ทุเรียนก็มีพี่บางท่านก็เข้ามาคอมเมนต์ เขาบอกว่าปลูกผิดวิธีนะครับปลูกผิดวิธีจริงๆการปลูกทุเรียนมันไม่มีผิดไม่มีถูกหรอกครับ แต่ไอ้ที่ผมปลูกเนี่ยคือผมไม่ได้ปลูกเองไง เพราะว่าเราซื้อที่หวังมาพักผ่อนเวลามาปลูกเสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมีทีมคุณอา คุณอานะฮะพวกคุณอาคุณพ่อที่เขามาปลูก มาปลูกช่วยแต่พื้นเพเขาไม่เคยปลูกทุเรียนอยู่แล้วครับเพราะว่าอยู่สมุทรปราการก็ทำบ่อปลาทำสวนมะม่วงกัน ก็จะปลูกแต่ มะม่วงแล้วก็ทำบ่อปลานะเพราะนั้นไม่มีความรู้เรื่องการปลูกทุเรียนแน่นอนแต่ถามว่าทำไมต้องให้เขามาปลูก อย่างที่เรียนแจ้งไปว่ามันคือสวนแห่ง ความสุขแห่งการพักผ่อนนะครับแล้วตอนมาซื้อที่อยู่ที่เนี่ยคุณพ่อแฟนก็น้อยใจอยู่แล้วนะครับเพราะว่าที่บ้านสมุทรปราการแล้วก็มีที่อยู่ประมาณแปดไร่เหมือนกัน ก็ติดกับคลังน้ำมันสนามบินสุวรรณภูมิติดกับการท่าอากาศยานนะครับ ท่านก็บอกว่าที่ที่บ้านก็ทำให้พอนะให้มาซื้อทำไมนะท่านก็งอน ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่านี่แหละครับเกณฑ์พวกท่านมาช่วยปลูก มันก็เป็นความสุขให้ทุกท่านมีส่วนร่วมเนาะพอทุกท่านมีส่วนร่วมเสร็จปั๊บเนี่ย พอการปลูกผิดวิธีเราก็อธิบายวิธีการปลูกแต่พอปลูกเยอะๆมันสองร้อยสี่สิบต้นไงครับ พอปลูกสองร้อยสี่สิบต้นไปปั๊บเนี่ย ท่านก็เริ่มเหนื่อยไงอันนี้ก็ปลูกเอาละปลูกเหมือนมะม่วงเลยนะครับ เราก็มาไล่แก้เอามันก็เป็นความสุขไปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งซึ่งก็มีคอมเมนต์หนึ่งก็บอกว่างงเหมือนกันมารอดมาได้ยังไง อันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองนะแต่ผมเองก็งงเหมือนกันว่ามันรอดมาได้ยังไงเพราะว่า ผม forecast ตั้งเป้าไว้เนี่ย ผมว่าทุเรียนผมเนี่ยมันจะต้องตาย อย่างน้อยเลยคือ สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะมันต้องตายนะครับ อย่างมากก็คือต้องตายอย่างน้อยก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับที่ที่ที่เรา forecast ไว้ที่เราประมาณการไว้ ปรากฏว่ามันตายแค่ห้าต้นนะตายไป สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆผมก็เลยงงเหมือนกัน ซึ่งพี่เขาคอมเมนต์มาก็ตรงใจผมเลยเออ ก็งงนะปลูกก็ปลูกไม่ไม่ได้ถูกตามหลักการตามทฤษฎีอะไรมากมายเพราะว่า พวกคุณอาพวกคุณพ่อที่มาปลูกเนี่ย ท่านปลูกแต่มะม่วงแล้วก็คุณอาอยู่ท่านหนึ่ง ท่านก็ไม่ค่อยแข็งแรงเนาะท่านมาช่วยปลูกแล้วก็ ท่านก็อยากจะดูผลผลิตของผมเหมือนกันแหละแต่ว่าท่านก็เสียละนะครับท่านก็เป็นมะเร็งมะเร็งปอดเนาะ นะฮะ เป็นสวนแห่งความสุขพูดง่ายนะของผมเนี่ยจะเป็นสวนแห่งความสุขก็ให้ ญาติๆทุกคนมีส่วนร่วมแม้แต่แฟนที่ไม่เคยปลูกนะครับ ก็ให้เขามาปลูก ให้มีส่วนร่วม แต่ว่าช่วงช่วงก่อนนั้นผมไม่มีเวลาเข้ามาดูเพราะผมหยุดวันอาทิตย์วันเดียวแต่ช่วงเนี้ย นะฮะทาง top management ผู้บริหารสูงสุดของบริษัทเขาโอเคแล้วเขาเห็น เห็นความสำคัญของเราเห็นความสำคัญผมแล้วเขาก็ให้ผมหยุดเสาร์อาทิตย์ เพราะนั้นถ้าวันอาทิตย์ที่ผมติดภารกิจ ที่สวนผมก็จะมาวันเสาร์อย่างเงี้ยมาไล่ทำไล่พ่นไป นะครับ ก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเนาะนะครับ แค่ปลูกให้มันรอด นะครับปลูกให้มันรอดแล้วก็ การทำสวนทุเรียนนะแล้วแต่พื้นที่เนาะแล้วแต่พื้นที่มีพี่อยู่คนมาคอมเมนต์ได้ดีมากเลยเขาบอกว่าเราไม่ต้องไปตามใครนะครับ มันอยู่ที่ว่าสวนไหนเหมาะสมแบบไหนเนี่ยครับขออนุญาตแพนให้ดูพื้น เห็นไหมฮะเป็นน้ำแฉะๆหมดเลยอย่างที่เรียนแจ้งไปมันเป็นทุ่งนาเก่าพื้นที่ตรงนี้ พอเรามาปรับทำโคกทุเรียนปั๊บก็จะเจอปัญหาเยอะหน่อย มันก็เป็นความสุขไปแบบหนึ่งแล้วผมเองก็อีกห้าปีอะครับฝ่ายจะเกษียณ จริงๆกะไว้ว่าเกษียณเนี่ยเหลือทุเรียนสักยี่สิบถึงสามสิบต้นเนี่ยผมก็ happy แล้วเนาะ ปรากฏว่าตอนนี้พอเรามาไล่แก้ถูกจุดนะครับเขาก็เริ่มรัดเริ่มแตกแล้ว อย่างต้นที่โดนมดคันไฟโดนเชื้อรานะฮะผมก็ไล่แก้ นะ แต่คลิปผมมันจะเรียวๆไงผมจะไม่ได้เลือกถ่ายในต้นงามๆให้ดูเนาะ เราก็เลือกถ่ายต้นที่มีปัญหาเนี่ยครับให้ดูนะครับ ส่วนต้นงามๆมันก็มีนะที่มันโตเกินอายุนะครับนี่ครับ ก็เริ่มแตกใบใหม่ละ เหลือง เหลืองๆนี่รออีกทีรอวัด รอผลยืนยันจากเครื่องมือวัด ว่าดินมัน ดินเรามันไอ้นี่ไหมเพราะว่าฝนมันชะล้างไปเนี่ยครับเพราะว่าถ้าเกิด พี เอช มันเป็นกรดหรือค่าเป็นกรดเนี่ย เราใส่ปุ๋ยทางดินไปอ่ะ ดินมันก็จะไปตึงสารอาหารพวกนี้ทั้งหมดเนาะในทางในทางทฤษฎีนะ นะครับ แล้วก็ตอนมาทำนี่ก็ไม่ได้ไปศึกษา ไม่ได้ไปศึกษาทฤษฎีใหม่ๆมากมายก็ เอาความรู้ตัวเองเดิมๆมานะครับมาทำ แต่พอมาทำเริ่มเจอปัญหาปั๊บเอาละเราต้องเริ่มหาข้อมูลนะพอหาข้อมูลก็เจอแล้วก็มาประยุกต์ใช้ จากประสบการณ์นะครับอันนี้ก็คือ เหลืองๆโทรมๆมันก็จะ เริ่มกลับขึ้นมาแล้วครับใบเริ่มเขียวนะครับใบเริ่มเขียว อย่างต้นนี้จะเห็นได้ชัด ต้นนี้นี่คือเขาหยุดชะงักไปนะแล้วก็ใบเหลือง ผมก็เติมสังกะสีเข้าไป เห็นว่าฝั่งซ้ายใบก็เริ่มเขียวแล้วนะครับ ประมาณสองเดือนก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลง นะครับก็เริ่มรัดขึ้น ก็ต้องขอบคุณทุกท่าน นะครับผมจริงๆผมอ่านทุกคอมเมนต์นะ ใครจะติจะติงผมไม่เคยนอยนะครับเพราะผมถือว่าเรามาแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ มันติเพื่อก่อนะครับ ติเพื่อก่อผมคอนเซ็ปต์ผมประมาณนี้นะฮะ เนี่ยครับต้นนี้ก็คือ ที่ว่ามันจะตายไปห้าต้นนะฮะ ก็เลยซื้อต้นใหม่มาปลูก พอซื้อต้นใหม่มาปลูกเสร็จปั๊บปรากฏว่ามันเขาอิจฉากันมั้งเนี่ยฮะ ลำต้นแตกๆเห็นไหมครับเนี่ย ลำต้นแตกๆแล้วเขาก็ ใบเริ่มเขียวกลับมาแล้ว ก็มาสู้กันก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลยนะครับปล่อยไว้ ต้นไหนโตเดี๋ยวพอโตแล้วเราค่อยว่ากันนะฮะ ต้นไหนที่โทรมๆก็เริ่มนะครับเริ่มรัดใบเริ่มนี่ละ นะครับเราจับ เริ่มวิเคราะห์ เริ่มหารูทเคสสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาได้แล้วเรามาไล่แก้ปัญหามันก็จะดีขึ้นนะ แล้วก็ เนี่ยน้องๆมาช่วย ตัดหญ้า ให้สวนมันแลเป็นสวนหน่อยนะครับเราไม่มีเวลาเนาะ เนี่ยฮะผมเอาดิน จากท้ายโคกขึ้นไปถมบนโคนนะครับ วันนี้ก็เลยจะเพราะว่าก็โดนดินขึ้นไปถมใหม่ๆปั๊บเนี่ยดินมันเราไม่รู้ว่าดินมัน พี เอช เท่าไหร่ ก็เลยจะฉีดอีเน่าก่อนวันนี้นะครับฉีดอีเน่าเบื้องต้นไปก่อน ครับ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตฝากคลิปความคืบหน้าเนาะ หนึ่งอาทิตย์จากอาทิตย์ที่แล้วใบเหลืองๆนะครับ ที่ที่แล้วใบเหลืองๆอาทิตย์นี้ก็ใบเหลืองน่าจะเหลือไม่ไม่น่าจะถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ เพราะมองส่วนใหญ่ก็เขียวหมดละนะครับ ฝนเยอะความชื้นเยอะบางท่านบอกว่าความชื้นเยอะน้ำเยอะใช่ครับแถบนี้น้ำเยอะแล้วก็ ผมถ้าฝนไม่ตกติดต่อกันเนี่ยผมก็คือรดน้ำวันหนึ่งเว้นสองวันนะครับ แต่ถ้าฝนตกแบบนี้เราไม่รดน้ำเลยนะครับก็เป็นข้อดีไปเราก็ประหยัด นี่ครับอย่าง อันนี้เขาถอดใบใบ ใบเหลืองนะครับแต่ใบใหม่ก็รัดขึ้นมาละ เหตุผลที่ต้องเข้ามาเพราะว่าใบใหม่เนี่ยครับเราต้องรักษาเขานะแล้วก็ฉีดพวกยาเพี้ยฉีดพวกปุ๋ยเพิ่มสารอาหารให้เขา นะครับ ถ้าใบแก่อย่างนี้ก็เราก็ไม่ต้องฉีดนะฮะ เริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มเริ่มดีขึ้น นะฮะแล้วก็ มีต้นที่ผมทดลองอยู่ตรงหน้าที่พัก อันนั้นคือไม่รอดมดคันไฟเข้านะไม่รอด นะครับ อย่างต้นนี้นะฮะ ต้นนี้คือพอเราโรยฟุยดานโรยอะไรปั๊บเนี่ย ก็เริ่มแตกยอดแล้วเห็นไหมฮะ ก็เริ่มแตกยอดแบบนี้ละ โอเคครับวันนี้ก็ต้องขออนุญาตฝากคลิปไว้ในช่อง YouTube อีกหนึ่งคลิปนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็ให้กำลังใจกันขอบคุณครับสวัสดีครับ